นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา cast เกม Hitman 4 ครับ Blood Money วันนี้เราก็จะมามีแขกพิเศษเหมือนเดิมอีกแล้วครับ The J
โอ้
<laughs> นี่ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มจากตรง
เลือกอาวุธ
ภารกิจ ช่วงนี้ครับ เพราะขี้เกียจ เล่นตั้งแต่แรก ตอนแรกๆมันไม่ค่อยสนุก เล่นแล้วเบื่อ
อยากดูตอนแรกๆไปดูจากลีโอได้เลยนะหรือพี่ออยนั่นเอง
แล้ววันนี้ก็หยิบไปแค่นี้พอ ชิวๆครับ เย้ อะไรนะ อ้าวลืมเลย
เหยียบซื้อเอ้ยซื้อเพิ่มได้แล้ว
เฮ้ย ซื้อเพิ่มได้แล้วครับ จัดไป
บ้านรวย
โอ้เลเซอร์เลเซอร์มันไม่จำเป็นหรอกลงไป
ไปดูอาวุธอันอื่นเนี่ย
อันนี้ครับ
ตัวนี้สำคัญที่สุดนะ
ใช้บ่อยมาก ฮึมบะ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 ฮึม
อู้จูกระสุนได้เยอะขึ้นแล้ว จัดไป
จัดไป
อะไรเนี่ย
red dot
อะไรเนี่ย
เพิ่มครับเอาแค่นี้พอ อันนี้ red dot ยังไม่จำเป็นหรอก
M4
แล้วก็อันนี้ครับที่
ตกลงจะเอาสไนหรือ
พกไป
M4 อะไรเนี่ย
เอา snipe ไป นี่โคตรซูมครับ อ้าว หนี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 ไป
Go
เดี๋ยวก่อน ซื้อเลือดไปหมด
เฮ้ยอะไรครับคือหมายตกใจด้วย ก็
ก็รอ ซื้อไป นี่อะไรวะ
ระเบิดกดนะ
อ้าวเราไม่มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ไม่ต้องหรอก เอาแค่นี้แหละ พอ perfect
อ๋อหน้า ขี้ตูด
นี่ครับไป เข้าไป ตึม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 
ต้องเดินแบบเนียนๆนะ
เดินขึ้นมา
จะเข้าไปล่อหน้ามันเลยไง
บวก and then and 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 and
แล้วก็ไปดูผู้ชายมันฉี่
ไม่ไป
เมื่อมันจะคาดสายตา
เราลองไป
สลัด
เดี๋ยวตูใส่ครับ <laughs> พ่อไม่ต้องเข้ามา เปิดต้อนรับยินดีต้อนรับครับผม
สวัสดีครับ ผมเป็น บุรุษไปรษณีย์
ไอ้เกียนว่ะ
เอ้ยไข่ไหม
เดี๋ยวตัวปิดไม่ได้เอ้ย
เวลาไปรษณีย์เดิม
เอ้ยกูขอโทษ
บอกว่าไม่ให้เขาก็เกะกะอีก
กูขอโทษ เอาแดงขึ้นเลย เอาสัตว์ก็เนี่ยจะออกแล้วเออ
ต้องหัวมีสั่งอาจารย์หมีอะ แต่
หนูกันภัยนี่ครับตอนนี้เรามี
หนูจริงครับ
แขกรับเชิญพิเศษ
อะไรเอา
พิเศษยิ่งกว่าพิเศษ
เดอะยุ้ยเดอะยุ้ย
เดอะกุย วิ่งหนีไปเลย
เข้าไป
คายนี่ทิ้งค่ะ
เอ้ย แอบดูยังไงเอ้ย อุ้ยจุ๊บอุ้ย
แล้วก็
โอ้ยขาแม่งติดซ่วมครับ
ทำการเอาชุดของมันมา
เดี๋ยวเราต้องลากไปใกล้
เป็นอะไรเพลง เดี๋ยวก็ทิ้งลงกล่องเหมือนตอนนั้นเนี่ย
ไป
นั่น
<laughs>
โอ้ยไม่เอาเสื้อมันมาใส่แล้ว
ไม่ต้องการ ดิบ
เดี๋ยวมันก็แสดงจบอดค่าพอดี
ไปต่อครับนี่ตอนนี้ ฮะ
เหลืออะไรมาด้วย
ไอ
จริง
หนังสติ๊กยิงต้นไม้
ใช้ความ
ปิดแล้วเพื่อความเนียน
ปิดประตูไป นี่ครับมานักธุรกิจ I'm a businessman
เดินดีๆนะ
จริงแต่
อุ้ย เอ้ย เอ้ย ขากู จับไปสั่ง แล้วเราก็เน่เราก็ค่อยมาเอาส่วนตรงนี้ครับ
ตายฮะ
อย่าเป่านะ
ชิมปิง
โอ้เจ้าว่า อะไรจริง
อ่า
นี่ครับแล้วเราก็เปิด ใส่ศพลงไปศพเลย
เสียงคนภาคอีกคนปัญญาอ่อนมาก
แล้วก็หยิบค้อนมา นี่มีค้อนของตัวเองนะ เปิดประตู อ้าว อ้าว
ช่อง
อันนี้ยิ่งกว่าของพี่ออยครับแม่งนั่งคุยกันแล้วอ้าว อ้าว
มันจะสะเดาะกุญแจยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเราไม่แคร์เดี๋ยวก่อน
ใส่หมวกยังเห็นเลย
เอามันเป็นหมวกสะท้อนเหม่ง ก็เดี๋ยวก่อน
หมวกกับยัน
โอ้ย อ้าว อ้าว
ไปไป
อ๋อนี่ครับเราโยนเหรียญถามทาง
ตามฉันมาสิ
เอ้ย อ้าว
มัน
อ้าวมันไปแล้ว
ไม่สนใจ
เจ้า เปิดหยุด โอ๊บอ้อไม่เห็นหรอกไอ้ควาย ปิดประตูครับ อ้าว เออตึกตึก มาซ่อมไฟ
รู้สึก แมงเรียกมันกัน
ยาราไนกะ
ไปได้ดี
เฮ้ย นั่งแสดง
ละครเป็นลำ
เดี๋ยวก่อนอ้าว เดี๋ยวก่อน
วิ่งมาทำไม
ไปไหนวะ นี่เราต้อง
เฮ้ยก็จะเข้ามาที่นี่เพื่อ
เราต้องแอบผ่านไปแบบ ไม่มีใครเห็นตัวไม่ได้ตบมือครับตบมือตบพ่อ
ได้
ไปครับเย้ เราก็ลงต่อไปครับ
ตรงนี้ไป
ไม่เอาครับเราไม่ต้องครับเราต้องการผ่านห้องนี้ ไอ้ยา เย่ what's up what's up ยืนมองครับ what's up ผมมาซ่อมไฟ
<laughs>
ซ่อมไฟหน้า
ติดเลทนะห้ามดู
เย่
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้นะครับเราก็ต้องเอากล้องส่องทางไกลออกมา มอง <coughs> เยอรไนกะ
<laughs> เยอะเลยค่ะ
ไป นี่แล้วตรงนี้เราก็
เฮ้ยถ้ามันแข่งเสร็จทำไง
นั่งปล่อยแม่งนั่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์หนีเข้าตู้ครับ เอาดิสัตว์กูไม่ออกไปหนีครับ หนีก็พังเพ่งดับไป
มัวแต่เล็งมันไม่ยิง ไปเลย
แล้วบุกเข้าไปในห้องแต่งตัว
ต้องเข้ามาซ่อนที่ห้องแต่งตัวครับ
อ๋อเราต้องซ่อนก่อน นี่มันกำลังมาครับ เราจะใช้อีกวิธีนะครับวิธีนี้เป็นการ ล่อเหยื่อมาติดกับ ให้มันเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วเราก็
ฆ่ามันทิ้งไป
มันเข้ามาไม่ถึง
เข้ามาแล้วเรามารอดูกัน
เข้า นี่เข้านะครับ
โอ้
เฮ้ย ดับไป <laughs> โง่แบบ
ไม่อนาถอะ
นี่แล้วเพื่อความสวยงามเราก็เอา
อะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนกดจีนี่ครับเอาเปลี่ยนเป็นชุดสูทบริการนะเราจะได้เนียนขึ้น ปิง
โอ้เป็นเจ้าพ่อหมิงแล้ว
ถือกระเป๋าไรเฟิล
แต่พ่อไม่
เจ้าพ่อหมิงอาจารย์
นี่แล้ว
เราจะเดินเข้าไปนะครับ
เอ้ย
เอ้าห้ามเข้า
ห้ามผ่าน
บนบริการนะเว้ย
ห้ามผ่านแล้วยิงดับไปเลยครับ
ก็
เราจะเน้นการฆ่าอย่างเปิดเผย
ที่นี่ไม่มีใครที่หัวหมุนเราไม่ต้องทิ้งเราใส่เขาได้ เราทุกคนคุ้นเคยกับเหมือนช่างกับ
เชี่ย
เพียงดับไปครับ โอ้เพียงเพียงเพียงดับไปครับโอ้เย่ อุ้ยอุ้ย เอ้ยมึง เอ้ยไอสัตว์ใช้กระสุนก่อนเอ้าเป็นไรวะ ไอสัตว์อุ้ย
อันนี้ก็เหม่ง
ดับ นี่ครับยิงดับหมดครับ
อ๋อนี่มันเหม่งหมดเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเอากระสุนหมด นี่ครับดับไปครับแล้วเราก็เก็บปืนมา
ไม่ใช่นั่นตัวของ อันนั้นไม่ได้โดนยิงหรอกมั้ง
เฮ้ย ใครยิงวะสัตว์
โอ้ประตู เป็นคนนะไม่ใช่แลมโบ้จะสู้ค่ะ
เอากระสุนหมดครับไม่เป็นไรมีให้เก็บเยอะเลย โอ้ยโอ้ยกระสุนช้าจังเว้ย นี่ครับข้างเปิดเผยครับ บราครั้ง
เอ้ย นี่นายมาทำอะไร สอบปกติ
เก็บ MP5 มาครับ
ตาย
ไม่มันมีตัวนึงโผล่หัวอยู่เอา
เฮ้ยพี่เราสอบไปของเราไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
แตกเลย มันเป็นเดี๋ยวคนเลยไม่อยากว่าเข้ามาแล้ว
โอ้ยแม่งต่อยครับ นี่ครับ
มันจะม่องจริงๆนะ
ไม่เชื่อว่าแกเป็นคนน้องสอบแกไม่เห็นเรา
เดี๋ยวก่อน
ต้องโดบนะ
เดี๋ยวก่อน ค่อยยังชั่วหน่อยแล้วเราก็
เรียนกันแทน
เป็นเสื้อ
เรียน
เอาเสื้อใครได้ อุ๊ย เอ้ย คนดูยิงปืนได้อะ
จำได้ว่าเป็นพี่น้องของเรา
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยปืนนี่แรงมากครับ
ปืนพกนี่กับปืนลูกซองนะ อุ๊ยบริการดเข้ามา3ตัวนะ
เอ้ยเอาโมจะเปลี่ยนชุดครับ
เอ้าไม่ได้เปลี่ยน
ตายครับ
ตายครับ
ไป
ไม่เป็นไร
ไม่ค่อยตายนะครับ
เดิน
เดินนี่กูไปอย่างสง่า
เขาไม่เคย
ไม่ไหวแล้ว
เป็นเชื้อ
ความรู้สึกช้าว่า
ความรู้สึกช้า
อมไข่ยาราไนกะ ขออม ครั้งสุดท้าย
ไม่รู้
ตายพอ
พี่จำผมไม่ได้เลยค่ะ ศาสตราจารย์หลวงมือจำไม่ได้
ต้องรีบไป
เริ่มใหม่
ที่แบบ
ตอนนี้เราก็จะ
Open the door
เอาละนี่ครับหลังจากนี้เราก็ สคิป ฉาก ไม่สำคัญนี่ต้องเริ่มใหม่ไป
นั้นเจ็บไปกินข้าว
แล้วก็
นี่น้องเจมมากินข้าวอยู่ครับ
ไปดูดู ไปเดี๋ยว
นี่ครับเราก็จะ ผ่านไปมันจะรู้ตัวหรือเปล่า
มาเดินอ่อยคนดีกว่านะคะ
โอ้
น้องเหม่งตุ๊ดกับ
ไอ้โคตรเหี้ยเหม่งตุ๊ดพ่อ
ปลิสมาแล้ว
เฮ้ยกูจะออกเฮ้ยกูรอเล่นกูไม่เล่นนะ
ปลิสจะมา จะมาปลิส
นี่ครับแล้วเราก็จะมา ขึ้นไปแล้วก็เก็บพ่อมันเดี๋ยวก่อน แต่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 
อืม เฮ้ยมีคนให้ชื่อ
แต่แต่แต่
เวลานี้
นี่ครับแล้วเราก็ ปลดล็อกเข้าไปแบบเนียนๆแบบไม่มีใครเห็นแล้วก็
เฮ้ยคุณมืดมากเลย
ปิดประตูแล้วเรา
มืดเราใจมาก
จะ unpack rifle ออกมาก่อนครับ นี่ประกอบครับ ปืนยิงบั้งไฟ ซูมหาพ่อมัน ไหนวะพ่อมัน เห็นเอา
อ๋อน้องเจมาแล้ว
เอา
อะไร
พ่อมันหนีไปแล้วไอ้สัส
เอ้า
โอ้ยเหี้ยพ่อแม่งหนีไปแล้วครับโอ้
ตัว
my gosh
หนีไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยโทรตามใครวะสัตว์
โอ้โห
เหี้ยโทรตามใครวะสัตว์
ตัวเลย
ไปด้านหลังกล้อง
โอ้เหม่งทะลุครับ